สวัสดีครับผมช่างเอนครนายกนะครับ หรือว่าโรงกลึงช่างเอนครนายกนะครับ ก็คือ อยากดูคลิปประกอบรถรุ่นไหนคอมเมนต์ได้นะครับหรือคือหนึ่งจะพอแบ่งปันความรู้ให้ได้นะครับ กับน้องๆทุกๆท่านนะครับ ก็คือหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ นี่ครับ ช่างจีนนครนายกครับ คนที่สองครับ ไหนเอ่ยช่างปักไหนช่างปักดูดิ
นี่ครับ
ช่างปักนครนายกนะครับทำ <coughs> YouTube อยู่ครับผมก็คือกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ Subscribe ให้ด้วยครับ ก็คือหนึ่งฝากติดตามผลงานพวกผมที่สนามด้วยนะครับ คือหนึ่งเราทำรถทำอะไหล่ก็คือหนึ่งเพื่อที่จะพัฒนาอะไหล่เราขึ้นมาครับ ก็คืออาจจะเป็นช่างบ้านนอก คนหนึ่งที่ทำอะไหล่ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับ แล้วก็ ให้เกิด อย่างเช่น ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราจะสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาคุยสั้นๆเนาะ ตอนเช้า ก็คือมีอะไรคอมเมนต์ใต้วิดีโอผมไว้ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ